ก้องสมเกียรติจันทรา
ตอนนี้เราอยู่ที่บูธของ Honda ในงาน MotorExpo สองพันยี่สิบสาม นะครับ ในบรรยากาศที่เรียกว่า Meet and Greet นะครับ โดยมีก้องสมเกียรติจันทราครับ นักแข่งมอเตอร์ไซค์ โมโต ทู ครับ อันดับ หก ของโลกเลยทีเดียววันนี้เปิดโอกาสพิเศษครับ ให้แฟนๆ และสื่อมวลชนครับ ได้ใกล้ชิดกันแบบ Meet and Greet ตอนนี้ด้านหลังนะครับ ก้องสมเกียรติเนี่ยกำลังเซ็นลายเซ็นให้กับแฟนๆเขานะครับ ทั้งตัวน้อยนะครับ แล้วแฟนๆที่เป็นเรียกว่าหัวใจมอเตอร์สปอร์ต เดี๋ยวเราไปฟังการสัมภาษณ์นะครับ การเปิดใจของก้องกันว่าเขามีแรงบันดาลใจในการแข่งขันในปีนี้อย่างไร แล้วก็ในปีหน้าครับ โมโต ทู ปีหน้าเนี่ย สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเขาจะตั้งปณิธานหรือความหวังในการแข่งขันของอะไรไปกันเลยดีกว่าครับ
ก้องสมเกียรติจันทรา เดี๋ยวเชิญตรงนี้ก่อนนะเยอะ
พี่ๆแฟนๆทุกคนครับที่มากันที่บูธฮอนด้าฮอนด้าวันนี้เยอะมากตื่นเต้นมากเลยครับวันนี้ <laughs> พี่ๆทุกคนน่ารักแล้วก็ขอบคุณที่ส่งกำลังใจมาเชียร์ผมทุกๆ race ก็รู้สึกดีใจมากในทุกๆทุกๆ race ผมก็สู้แล้วก็พยายามทำผลงานออกมาให้ดีที่สุด เพื่อให้พี่ๆแฟนๆชาวไทยทุกคนได้ happy แล้วก็มีอย่างที่ญี่ปุ่นเราก็ได้ขึ้นในตำแหน่งที่หนึ่งได้ฟังเสียงเพลงชาติไทย ก็รู้สึกดีใจมากก็ขอบคุณพี่น้องแฟนๆชาวไทยทุกคนมากๆที่ support แล้วก็เป็นกำลังใจเชียร์ผมตลอดทั้งปีเลย มาในปี สองพันยี่สิบสาม เราก็พยายามที่จะพัฒนาตัวเอง เพื่อให้เราทำไงให้เราล้มน้อย สนามไหนที่เราบู๊ได้เราบู๊สนามไหนที่เรารู้บู๊ไม่ได้เราก็พยายามเก็บแต้มที่เราจะสามารถเก็บแต้มมากที่สุดได้ครับครับ รู้ว่าจังหวะมันไปได้เราก็ไป ถ้าจังหวะไปไม่ได้เราก็พยายาม save ให้ให้เราสามารถเก็บคะแนนได้ดีกว่าครับ
อืมมีบางเสียงนะครับก็ถามว่าเอ๊ะทำไมปีนี้ก้องไม่บู๊เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็วางแผนในหมวกกันน็อกแต่ละสนามมันมันเป็นยังไงบ้างนะครับ เพราะว่าเราจะเห็นได้ว่าวิธีการทำงานของก้องในปีนี้เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะครับ session แรกไปจนถึง qualify ไปจนถึงการแข่งขันจริงนะครับ แต่ละสนามเนี่ยก้องวางแผนยังไงบ้าง
คือในทุกๆ race ผมมีได้คุยกับทีมงานก่อนว่า ในสุดสัปดาห์นี้เราจะ setting แบบไหน เป็น setting จากสนามที่แล้วหรือเปล่าที่เราที่เรา setting มาหรือว่ามาเป็น setting สนามนี้เลย แล้วก็จะคุยกับทีมงานว่า engine brake เราจะปรับยังไง ลงไปในแต่ละ practice เราจะใช้ engine brake แบบไหน โหมดที่เราขี่อยู่เราต้องปรับทั้งสามโหมดเลยไหมอะไรเงี้ยเราจะมีวางแผนกับทีมงานก่อนก่อนที่เราจะลงไปซ้อมทุกๆครั้งครับ
ครับ ก่อนเริ่มต้นฤดูกาลครับทุกคนก้องสมเกียรติประกาศว่าจะคว้า top five ของโลกให้ได้ มันเป็นแรงกดดันตัวเองไหมกับการตั้งความหวังที่
ทุกสนามเราอาจจะพลาดแค่ในช่วงแรกในช่วงห้าสนามแรกที่เราเก็บคะแนนได้ไม่ไม่เยอะมากครับผมที่ผมรู้สึก ถ้าสำหรับผม moment ที่ยากที่สุดน่าจะเป็นการแข่งขันที่อเมริกาเพราะเป็น race ที่ที่ยากสนามก็ยาวมีโค้ง S ค่อนข้างเยอะแล้วก็จะเป็นแนวแบบขึ้นเขาลงเขาค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าถามว่าแรงกดดันที่ไหนมากที่สุดก็น่าจะเป็นที่สนามช้างที่บุรีรัมย์บ้านเราพี่น้องแฟนชาวไทยก็ไปเชียร์กันเยอะมากเป็นแรงกดดันแต่ก็เป็นแรงผลักดันที่ดีเหมือนกันทุกคนเชื่อไหมครับว่า
ครับ
ก่อนที่ผมจะทำการแข่งขัน ผมออก warm up lap ไปใช่ไหมผมออกโค้งแรกใช่ไหมผมตะโกนตั้งแต่โค้งแรกจนไปถึงโค้งที่สามอ่ะเพื่อแบบเอาพยายามเอาแรงกดดันตรงนั้นออกแล้วก็พยายามสร้างสมาธิเพื่อให้มันมาอยู่ในเกมให้ได้ครับ
อ่ะ อืม โอ้พอได้ยินแบบนี้รู้สึกขนลุกนะเพราะว่านักกีฬาแต่ละคนนะครับคือการแข่งขันต่างประเทศกับแข่งขันในประเทศไทยหรือเป็นบ้านเกิดตัวเองเนี่ยมันมันแตกต่างกันอยู่แล้วอะนะครับก้องครับ ในการแข่งขันปีนี้เนี่ยกว่าที่เราจะปลดล็อกจนคว้าโพเดียมได้ก็ต้องรอจนมาถึงโซนเอเชียนะครับ การแข่งขันที่ญี่ปุ่นเป็นหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ที่ได้จารึกไว้ว่านักแข่งไทยคนนี้เนี่ยทำได้นะครับทุกท่าน สนามนั้นเนี่ยเราเป็นยังไงบ้างมันเร็วจนไม่มีใครอยากจะตามแล้วอ่ะ
คือสำหรับที่ Japan ที่ญี่ปุ่น ก็เหมือนกับเรา set perfect มาตั้งแต่ในช่วง เอ พี หนึ่ง เราก็ทีมงานก็เหมือนกับพอเรา set รถ perfect แล้วผมก็บอกกับทีมงานว่าเนี่ยตอนนี้รถเป็น perfect แล้วทีมงานก็บอกเฮ้ยเดี๋ยวลงไปลองนิดนิดนึงลงไปลองนิดนึงพอลงไปลองแล้วแล้วเหมือนกับว่ามันมีผลทำให้เราเร็วขึ้นเราก็เลยโอเคเริ่มทำงานเข้ากับทีมงานมากขึ้นเราก็พยายามเซตแก้แบบรายละเอียดน้อยๆเพื่อให้รถมัน perfect ที่สุดในใน week นั้นเราก็รู้สึกว่ารถมันค่อนข้างที่จะ perfect มากๆดีมาตลอดทั้งสัปดาห์จนถึงวันแข่งเลย
อืม
คือก็แบบมีคุยกับไอซ์ว่าเนี่ยตอนนี้ผม qualify มาที่หนึ่งใช่ไหมแล้วไอซ์ก็บอกว่านี่จริงๆแล้วผมมาต้องได้นาฬิกานะเพราะว่าเขาจะแจกนาฬิกาก็แบบว่าก็มีแซวๆกันว่าโอเคเดี๋ยว
อืม <laughs> ครับ
ไม่เป็นไรวันนี้คุณได้นาฬิกาเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมได้ถ้วยที่หนึ่งอะไรเงี้ยครับก็แบบแซวๆกันครับ
อ๋อ ครับแล้วรู้สึกไงบ้างครับสนามนั้นเราได้อันดับหนึ่งตั้งแต่ session แรกเลย practice หนึ่ง practice สอง practice สามคว้า pole แถมยังทำลายสถิติที่ไม่มีใครทำลายมาเกือบสิบปีนะนะครับที่ญี่ปุ่นนะครับแล้วมาคว้าชัยชนะนำม้วนเดียวจบและที่สำคัญ fastest lap เป็นการทำสถิติใหม่อีกคือทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างที่จะสร้างได้ครับอยู่ที่ผู้ชายคนนี้ที่ญี่ปุ่นรู้สึกยังไงบ้าง
เป็นอะไรที่ Amazing แล้วก็แบบตื่นเต้นมากๆเลยนะครับเพราะ คือในทุกๆครั้งที่ออกไปในการซ้อมผมก็พยายามทำเต็มที่ที่สุดเก็บรายละเอียดกับรถให้มากที่สุดเพื่อให้รถของเรา perfect มากที่สุดในตอนแข่ง ก็ ในสัปดาห์ที่ญี่ปุ่นก็เป็นสัปดาห์ที่แบบ Amazing แล้วก็ตื่นเต้นมากๆแล้วก็ดีใจมาก
มันเหมือนเป็นสิ่งที่แฟนๆรอคอยนะครับจากที่ ช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก้องขี่ด้วยความอดทนมาตลอด ชัยชนะที่ญี่ปุ่นช่วยเพิ่มความมั่นใจให้เราได้แค่ไหน
สำหรับการการชัยชนะที่ญี่ปุ่นมันเป็นชัยชนะที่แบบ เป็นแรงผลักดันที่ดีครับเพราะว่าเหมือนกับในตั้งแต่ช่วงต้นปีจนไปถึงกลางปีเราเราไม่สามารถที่จะขึ้นไปยืนอยู่บนโพเดียมได้เลยแต่พอมาถึงที่ญี่ปุ่นเราก็ขึ้นไปในตำแหน่งที่หนึ่งเลยก็เหมือนกับเป็นการเปิดประตูให้เพื่อให้เราได้สามารถมีสิทธิ์ที่จะได้ขึ้นบนโพเดียมอีกครับ
ก่อนที่จะประสบความสำเร็จนะครับในการแข่งขันแต่ละสนามเนี่ยมันมันยากมากๆ โมโตทูกับการที่เราต้องเจอนักแข่งที่เป็นระดับพระกาฬของโลกครับไม่ว่าจะเป็นเปโดรคอสตาเฟรมินเดเกนะครับอลอนโซโลเปสอารอนคาเดต ตลอดทั้งฤดูกาลก้องเองเจองานยากมาตลอดมีวิธีจัดการกับภาวะด้านอารมณ์ของตัวเองยังไงว่า เอ๊ะจะทำยังไงดี เราจะเดินทางไปสนามนี้แล้วนะเราเดินทางไปที่นี่แล้วนะเราจะรับมือกับสนามที่กำลังจะมาถึงยังไงและรับมือกับสถานการณ์ต่างๆที่ไม่คาดคิดยังไงบ้าง
คือใน อย่างในการโมโตทูที่ผมไปแข่งก็คือจะมีนักแข่งยุโรปที่ค่อนข้างที่จะเร็วกันค่อนข้างเยอะ ผมก็พยายามทำการบ้านก่อนก่อนที่จะไปในแต่ละสนามเปิดวิดีโอจากปีที่แล้วดูบ้างว่า เขาขี่กันเป็นยังไงโค้งนี้ขี่ยังไงเกียร์ขี่ยังไงแล้วเราอาจจะแบบ ไปลองขี่เหมือนเขาแล้วอาจจะมีปรับเพื่อให้เข้ากับสไตล์เรานิดหน่อยแล้วก็ในช่วง week แข่งส่วนใหญ่ผมก็จะเดินทางหน้างานเลยก็คือทำหน้างานหมาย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 ความว่าแบบ sector เนี้ยอ่ะเฟอร์มินอาจจะเร็วอ่ะ sector นี้อ่ะผมอาจจะเร็วกว่าเขาอ่ะ sector นี้อ่ะเปโดรคอสตาอาจจะเร็วเราก็พยายามเหมือนกับว่าพอตอนที่เราลงไปซ้อมหรือว่าถ้าเรามีจังหวะเราก็พยายามไปตามเขาดูว่าเขาขี่เนี่ยจังหวะเป็นยังไงเบรกตรงไหนเร่งจุดไหนอะไรเงี้ยครับแล้วก็ถ้าเราเปลี่ยนได้ปุ๊บแล้วเราสามารถทำเวลาขึ้นมาเท่าเขาได้อาทีนี้เราก็ต้องไปแก้ sector สอง sector สามเพื่อทำไงให้มันดีขึ้นทุกๆ sector
คุณเป็นนักแข่งที่เป็นนักกีฬาระดับ world class จริงๆแล้วนะวิธีการทำงานของก้องเปลี่ยนแปลงนะครับจากปีที่แล้วเราจะเห็นได้ชัดว่าก้องเอง session แรกในการลงไป quali ลงไปซ้อมนะครับเขาจะใช้ session นั้นเนี่ยวิ่งยาวกว่าทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าปีนี้วิธีการทำงานของก้องเปลี่ยนไปเหมือนนักแข่ง MotoGP แล้ว ลงไปวิ่งกลับมาหา setting ลงไปวิ่งกลับมาหา setting ตรงนี้มันมันบ่งบอกอะไรได้บ้างครับ
คือถ้าเป็นอย่างในปีที่แล้วในช่วง เอ พี หนึ่งก็คือเราจะขี่ long run เพื่อเก็บงานไปถึงรอบเท่านี้เท่านี้แล้วเท่าไหร่อะไรครับว่า พอทำงานไปถึงประมาณสัก ยี่สิบรอบยี่สิบเอ็ดรอบเนี่ยยางทำงานไปเท่าเท่าไหร่แล้วคลิปค่อนข้างเป็นไงบ้างแล้วทีนี้เหมือนกับเราแล้วก็ได้รู้มาตั้งแต่ปีที่แล้วก็คือมาในปีนี้เราพยายามแบบอยาก setting ให้มันเร็วขึ้นเพื่อให้แบบให้เนี่ยในช่วง เอ พี หนึ่งเนี่ยเรามี setting ที่ที่ดีเลย กลับมา setting ลองลองโช้คบ้างอ่าลองยางบ้างลองสเตอร์บ้างลองทุกอย่างให้รถมัน perfect เลยในช่วงที่หนึ่ง
นั่นคือการเตรียมตัวไป MotoGP ครับ เดี๋ยวคำถามนี้ค่อยถามกันต่อนะครับก้องครับ และในที่สุดก็เดินทางมาถึงประเทศไทยนะครับแฟนๆรอเชียร์เยอะมากนะครับ ปีที่แล้ว ก้องล้ม ผมรู้ว่าทุกคนเนี่ยผมรู้ดีว่าน่าจะสัมผัสได้ถึงความผิดหวัง ในตัวของก้องเองเยอะมาก การแข่งขันในเมืองไทยซึ่งเป็นบ้านเกิดมีความหมายกับก้องยังไงบ้าง
สำหรับผมในบ้านเกิดเป็น เป็นอะไรที่ดีมากๆผมได้พูดไทยกับพี่น้องแฟนๆชาวไทยทุกคน ขนาดวันที่ผมเดินทางไปสนามวันแรกได้เจอพี่น้องแฟนๆชาวไทยทุกคนมา รอต้อนรับผมหน้าสนามค่อนข้างเยอะมากๆทุกคนมา support ผมมาเป็นกำลังใจเชียร์ผม มันดีคือดีมากๆครับ เป็นอะไรที่ดีมากทุกคนพยายามพูดแบบไม่ต้องกดดันนะเต็มที่นะแต่ผมอยากจะบอกแฟนๆเหมือนกันว่าพูดคำนี้มาผมรู้สึกกดดันมากกว่าเก่าอีกอะไรเงี้ยแต่ก็อยากจะขอบคุณขอบคุณมากที่ support แล้วก็เป็นกำลังใจเชียร์ ผมมา
ขอทิชชู่หน่อยครับน้ำตาซึมแล้วฮะ <laughs> เอ้ยผมสัมผัสได้จริงนะบางบางทีเวลาที่แข่งขันแล้วมันตื้นตันตื้นตันใจจริงครับมีคนมาเชียร์เยอะมากแล้วก็เป็นแฟนๆที่ สุดท้ายแล้วแฟนๆก็เหมือนครอบครัวของก้องไปแล้วอะ อยากบอกอะไร ที่จะเป็นคำขอบคุณพวกเขาไหม
อยากจะขอบคุณพี่น้องแฟนๆชาวไทยทุกคนมากๆนะครับที่ support แล้วก็เป็นกำลังใจเชียร์ผมมาตลอดทั้งปีไม่ว่า จะมีดีบ้างแย่บ้างแล้วก็แต่ทุกคนก็ยัง support ผมอยู่ขอบคุณทุกคนที่ support แล้วก็น่ารักกับผมแบบนี้นะครับขอบคุณมากๆครับ
ขอทิชชู่ให้คุณพี่ฝั่งนู้นหน่อยครับน้ำตาซึมแล้วฮะ <laughs> อ่ะโอเคมาถึง moment นี้ครับระหว่างการแข่งขันผมเชื่อว่าภาพที่มันอยู่ในอดีตนะครับในปีที่แล้วมันจะ flashback หรือว่าย้อนกลับมาให้เราเห็นว่าเฮ้ยโค้งสี่เนี่ย ผมพลาดนะ ระหว่างการแข่งขันนะครับต้องจัดการกับตัวเองยังไงบ้าง
ก็สำหรับในปีที่แล้วเราก็ได้พลาดที่บุรีรัมย์เรานำมาค่อนข้างไกลแล้วเราก็พลาดล้ม ก็พอมากลับมาในปีนี้เราก็มีการบ้านค่อนข้างหนักแล้วก็เป็นการ ที่เราต้องทำยังไงก็ได้ให้เราขึ้นไปยืนอยู่บนโพเดียมไม่ได้เชื่อไหมว่าตอนตอนก่อนที่จะไปถึงไทยก็คือผมคิดแค่ว่า โอเคแล้วเนี่ยเราต้องจบ ไม่ต้องสร้างแรงกดดันของตัวเองนะครับแบบบางทีผมแบบอาจจะตั้งเป้าว่าเออสนามไม่อยากขึ้นโพเดียมเราต้องขึ้นโพเดียมให้ได้นะครับถ้าพอเราสร้างอย่างนี้ปุ๊บเหมือนกับ เราสร้างแรงกดดันให้ตัวเองด้วยก็เลยพยายามคิดแบบว่าสนามนี้ขอแค่จบเลยผมก็ดีใจแล้วครับแล้ว เราได้ขึ้นโพเดียมก็เป็นการเซอร์ไพรส์มากๆแล้วก็เป็น เหมือนกับ เป็นตำแหน่งที่สามที่ดีใจมากเพราะทุกคนแฟนคลับในวันนั้นเชื่อไหมตอนผมจอดอยู่ที่กิจทุกคนตะโกนชื่อผมว่าจันทราสมจิตจันทราสู้ๆเต็มที่
เออ
แต่ผมได้ยินผมได้ยินทุกคนผมได้ยินทุกคนมากๆแล้วก็เป็นแรงผลักดันที่ดีมากๆครับแล้วตอนแข่งเสร็จเหมือนกับผมสร้างแรงกดดันไปเยอะแล้วใช่ไหม
ครับ
เชื่อไหมว่าตอนที่แข่งเสร็จปุ๊บเหมือนกับตรงนั้นโล่งหมดดีใจจบขับร้องไห้ไปตั้งแต่โค้งสามผมมาจอดที่สแตนของผมแล้วก็ผมไม่รู้ว่าผมจะทำอะไรผมอยาก
อืม
ทำอะไรสักอย่างให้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 พี่ๆสแตนที่มาดูผมวันนั้นก็วันนั้นได้โยนถุงมือไป
อืม
คู่หนึ่งก็เป็นถุงมือที่ผมใช้แข่งในวันนั้นเลยก็โยนถุงมือไปคู่หนึ่งแล้วก็ขอบคุณพี่น้องแฟนชาวไทยที่
ครับ
support แล้วก็เป็นกำลังใจเชียร์ในวันนั้น
โอ้ นะครับ รักของแฟนๆที่มีต่อก้องนะ คือไม่ว่าไปที่ไหนก็ตามเนี่ยก้องจะได้รับการต้อนรับที่ดีนะครับแล้วตัวก้องเองก็ก็มีเขามีความรักต่อแฟนๆของเขาเหมือนกันนะครับก้องครับ มาถึงคำถามนี้นะครับ พอใจกับฤดูกาลนี้ของตัวเองแค่ไหน
สำหรับผมในปีนี้ผมค่อนข้างที่จะภูมิใจภูมิใจมากที่เราสามารถคว้าในตำแหน่งที่หกในแชมเปี้ยนชิพระดับโลกได้ถึงแม้จะไม่ตามเป้าหมายแต่ก็เป็นตำแหน่งที่หกที่ที่ดีมากๆครับ
ปีหน้าครับ วางแผนไงบ้างนะเป้าหมายด้วย
ปีหน้าก็คือปีหน้าเราก็มีได้ทำการเปลี่ยนยางก็คือจุดใน Moto ทู กับ Moto ทรี ทำการเปลี่ยนยางจาก Dunlop ไปใช้ Pirelli ก็ อาจจะมีอะไรใหม่ๆดีๆครับก็ ต้องมารอดูกันในในปีหน้าฝากพี่น้องแฟนชาวไทยติดตามเป็นกำลังใจเชียร์ด้วยนะครับก็ในปีหน้าผมก็ตั้งเป้าไว้อยากจะติด top สามให้ได้ครับหรือไม่ก็เป็นแชมป์ในรุ่น
ครับ
Moto ทู ถึงแม้มันจะเป็นอะไรที่ดูมองแล้วดูไกลแต่ก็จะทำอย่างเต็มที่ครับ
โอเคครับปรบมือให้กล้องหน่อยครับ สุดยอดนะครับมา คำถามต่อไปครับต้องมีคุณแม่จุด้วยนะครับที่จะได้ตอบคำถามร่วมกับเราครับ เรียนเชิญคุณจุฑามาศ อินวินกานันท์ครับผู้จัดการทั่วไปสายยานสายกีฬายานยนต์จากไทยฮอนด้านะครับนี่ครับ นะครับถามกล้องก่อนว่า มาถึงตรงนี้นะครับโอกาสที่จะไป MotoGP มันใกล้เคียงมากครับกล้องเรามองโอกาสตรงนี้ยังไงบ้างครับ
ก็สำหรับในตัวผมผมอยากขี่ในรุ่น Moto ทู แล้วก็สร้างผลงานของตัวเองให้ให้ให้ดีก่อนเพื่อให้ ทางแม่จุได้เห็นแล้วก็คอย support ผมขึ้นไปในในในรุ่น MotoGP ก็อยากจะทำใน Moto ทู ตรงนี้ให้เต็มที่ก่อนครับก็ถ้าผลงานดีแล้วก็ต้องฝากแม่จุด้วยนะครับ
อ่าครับเรียนเชิญพี่จู่ดีกว่านะครับนะครับพี่จู่ครับอยากจะบอกอะไรน้องก้องบ้างเพราะว่า ก้องทุ่มเทมาตลอด ห้าปีแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้ทั้งประเทศไทยแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้ฮอนด้าเยอะมากๆครับ
เอ่อต้องขอบคุณนะคะขอบคุณแฟนๆมอเตอร์สปอร์ต ของ Honda ทุกๆคนแฟนๆของสมเกียรติจันทราทุกๆคนนะคะที่สนับสนุนน้องมาโดยตลอดจริงๆถ้าบอกว่าก้องพยายามในรอบห้าปีนะ มากกว่านั้นค่ะ คือตั้งแต่เริ่มที่เขาเข้ามาอยู่กับ Honda ตั้งแต่เด็กๆเนี่ยเขาก็คือมีความพยายามมาตลอด คือเจ็บอุบัติเหตุแต่ก็พยายามสู้จนได้ที่เขาได้แชมป์เอเชียทาเลนต์ตอนปี สองพันสิบหก ครั้งแรกตรงนั้นนะคะแล้วก็ค่อยๆไล่ระดับขึ้นมาปรากฏการณ์แรกถ้าทุกคนจำได้ก็คือ ได้ wild card ไปลง โมโตทรี เขาก็ได้ที่เก้าครั้งแรกที่ลงสนามระดับโลกเนี่ยก็ทำที่เก้าได้อันนี้ก็แบบว่าเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์ทุกคนนั่นก็คืออีกอีกความพยายามที่เราเห็นแล้วพอขึ้นมาอยู่ใน โมโตทู ห้าปีก็ดีขึ้นเรื่อยๆ step ดีขึ้นเรื่อยๆก็คือไม่เคยทำให้คนไทยผิดหวังเลยแล้วก็ทำให้แฟนมอเตอร์สปอร์ตเนี่ยขยายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องมากๆนะคะแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีทำให้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยอยากมาเป็นนักแข่งมากขึ้นตอนนี้โครงการของ Honda เอ่อ Race to the Dream ที่เรามีเป้าหมาย สองพันยี่สิบห้า เราจะมีนักแข่งไทยไปอยู่ในรายการ MotoGP ในรุ่นสูงสุด MotoGP เนี่ยก็เริ่มจะใกล้ความเป็นจริงละแล้วเด็กรุ่นใหม่ที่เข้ามาใน Academy เนี่ยก็เพิ่มขึ้นมี feedback ที่ดีขึ้นเรื่อยๆน้องๆก็พัฒนาการโดยมีไอดอลพี่ก้องเนี่ยเป็นเป็นต้นแบบอยู่นะคะตอนนี้ปีหน้า สองพันยี่สิบสี่ ก็เป็นอีกหนึ่งความกดดันที่ทุกคนจะใส่เข้าไปที่ก้องเรานะคะก็แน่นอนเจ้าตัวก็ต้องพยายาม Honda เองก็สนับสนุนเต็มที่นะคะไม่ง่ายแต่ก็คิดว่าไม่ยากเกินความพยายามเราก็อยากเห็นเหมือนกัน สองพันยี่สิบห้า ที่จะมีนักแข่งไทย สมเกียรติจันทราไปอยู่ในรายการสูงสุด MotoGP คิดว่าน่าจะเป็นไปได้ใช่ไหมคะ มั่นใจ มั่นใจครับเราปีหน้าเราจะเห็นเขาใน top three แล้วก็ปี สองพันยี่สิบห้า เราจะได้เห็นเขาใน MotoGP แน่นอนค่ะ
โอ้โห สุดยอดสุดยอดฟังแล้วขนลุกครับอ่ะสุดท้ายนะครับปีหน้าเป้าหมายมันสูงขึ้นแล้วก็ยาก
ก็ฝากพี่น้องแฟนชาวไทยทุกคนพี่ๆทุกๆคนฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจเชียร์ผมใน รายการ MotoGP ในรุ่น โมโต ทู ครับใช้หมายเลขสามสิบห้าฝากติดตามก้องสมเกียรติจันทราด้วยนะครับ
โอ้โหเป็นพระเอกลิเกเลยนะครับอ่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับก้องสมเกียรติจันทราและก็คุณจุฑามาศปีปีดานันท์ครับนี่ครับ
ครับ
ครับเราก็เห็นผลงานของก้องนะครับ วันนี้มาพบกับแฟนๆนะครับที่ในงาน Motor Expo ตอนนี้ช่วงสุดท้ายครับอยากให้ก้องฝากความเห็นนิดนึงว่าถ้าจะติดตามข่าวสารของก้องเนี่ยจาก โมโต ทู ปีต่อไปนี่ติดต่อได้ทางไหนบ้างครับ
ก็สามารถติดตามผมได้ทางเพจ Facebook ของทาง Honda Race to the Dream ครับ หรือว่าทางไทย Honda ได้เลย ก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจเชียร์ผมทาง MotoGP ในรุ่น โมโต ทู ครับ แล้วก็ใช้หมายเลข สามสิบห้า ฝากติดตามเป็นกำลังใจเชียร์ผมในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ด้วยครับ
ครับเราก็เชียร์ก้องให้สุดแรงไปเลยนะครับ และขณะเดียวกันครับ นอกจากนี้ครับยังสามารถติดตามได้ทางด้นดันด้นไป Channel นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube Instagram Facebook Fanpage แล้วก็ทาง TikTok แอดดันด้นไป สองสาม ด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีด้วยครับ
ครับสวัสดีครับ